ก็จะแบ่งเงินออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับจะแบ่งเงินเป็น 600 บาทนะครับเพื่อสร้างธุรกิจเล็กๆ น้อยๆของตนเองนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเงินอีก 400 บาทนะครับจะได้นำเงินนี้เนี่ยมาซื้อคอร์สออนไลน์หรือว่าซื้อหนังสือนะครับจะทำให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับก็คือจะทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียครับจะทำให้มีคนเนี่ยได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น จากการทำคอนเทนต์ครับจะได้มีคนเนี่ยมาซื้อสินค้าเราได้จริงๆครับ ก็จะเลือกเป็นแบรนด์ศรีจันทร์นะครับ เพราะว่าศรีจันทร์เนี่ยรักษาความเป็นไทย แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนา product อยู่เสมอนะครับ จะเลือกเปิดร้านขายไก่ทอดครับ เพราะว่าจะได้นำความรู้แล้วก็ทักษะทั้ง hard skill soft skill จากสาขาการตลาดที่เรียนมาเนี่ยมาสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจครับ เพราะคิดว่าการลงทุนเปิดร้านขายไก่ทอดเนี่ยจะได้ผลประกอบการที่ดีกว่าครับ